สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วครับผม ต้อยชาแนล มื้อนี้บอกเขาเจ้าบ่เฮ็ดกับข้าวดอกครับผม <laughs> ก็เลยเปิดช่องด้วย นี่ครับผม ไข่เจียว เอาเด้อครับผม กินนำกันแซ่บๆจ้า แหม ไข่เจียวครับผม แซ่บๆเลยครับผม มาเด้อทุกคน กินไข่เจียวกับข้อยเนาะครับผม แซ่บๆ <laughs> มาเด้อครับผม กินกันเลยนะจ๊ะ นี่ครับผม หอมๆครับผม หรือว่าหิวบุ สงสัยหิว ผม อร่อย บ่ฮู้สิกินหยังเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็
โอ้โห
ข้าวกับไข่เจียวนะครับผม
อลังการ
นะครับผม มาเด้อกินนำกัน แซ่บครับ มื้อนี้หิวข้าว มีไผอยากกินข้าวนำมื้อนี้ อยากอยู่ข้อยผู้เดียว แซ่บๆ นี่ทุกคน มาเด้อครับผม นี่กินนำกันครับผม แซ่บ กินยังบ่ กินน้ำมันไหม
ขอชิมหน่อย
<laughs> ทุกคนเบิ่งแย่งแย่ง อ้าว
ไม่เอาติดซอสสิ ไม่ชอบ อาจจะตักเอง
คุณน่ะ หยาดมืออีกครับผม ทุกคน เบิ่ง เบิ่ง คุณ
ไม่ชอบติดซอส
กินนี่มีผู้หยาดกินเอาไปเลย เมื่อกี้ทำท่าเสยเนาะทุกคนเนาะ เพราะเขากินเป็นตาแซ่บแล้วอยากได้ทุกคนเลย
อืม
<laughs> มาว่างในบวงเลย <laughs> บ่ยอมว่างบวงทุกคนเบิ่ง
อย่าเพิ่ง ยังไม่ได้รสชาติเลย
<laughs> อาด
เนาะเพื่อน
ทุกคน สองบวงขึ้นบ่ได้สิได้รสชาติ <laughs> อ่านเป็นบ่กล้ามาแล้วหมดแล้วพากันนั่งบ่หิวข้าวหิวน้ำเนาะครับผม
งาน
นี่ทุกคน นี่ใส่ซอสไปมันก็จะแซ่บแฮะครับผม ยั่วๆ อื้อหือ เข้ากับไข่เจียว แล้วก็เหยาะลงไปหน่อยนึงครับผม แซ่บ ไม่กินเหรอ ไม่กินแล้วเหรอ มาเยอะมาเยอะ พี่น้องๆเอ้ย ไข่เจียวก็แซ่บได้ครับ มักเยอะอันใช่ครับคุณ แซ่บ
ออกหวานๆนะ
แต่ตะกี้ก็กินแนวนี้แล้วครับผม ไข่หน่วยหนึ่งแล้วก็ อันนี้ เหยาะน้ำซอสอันนี้ไปก็ แซ่บแหละ
แซ่บบ่
แซ่บเนาะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อกินกับมาแย่งกันกินเด้อ
ไม่ใครอยากกินก็กินคนเดียวแล้วเนาะครับผม คำใหญ่ๆครับผมยั่วๆจังได้ก็แซ่บครับ
เฮียน้ำเนาะยายบอก
เอากินอ่ะ
เปิดไม่เขา
ไม่กินอ่ะ
ได้
เจ๊ๆไกลๆอยู่ครับผมลีลาครับผม ลีลามาเห่าครับผมเพื่อเป็นกินอะไร หิวแต่บ่ยอมกินนะครับ
บ่แม่นเด้อจ้า
เอ้ยคือเป็นอันนี้ซะเหลือเกินนะ เจ้าเบิ่งนะ กินตานี่ดีได้เนาะครับผม กินไก่หน่วยหนึ่ง สองคนแบบว่าประหยัดประยีนะครับผมน้อยๆครับผม ต้องเฮ็ดเข้มๆเนาะทุกคนเนี่ย <laughs> กินน้อยๆเนี่ยนี่เฮ็ดเข้มๆ <laughs> นี่ ไปใส่กับซอสนี่แซ่บ
แซ่บเลย
เพิ่นบ่มักใส่กับซอสเนาะ
คำใหญ่ๆโตๆแก้มโปๆ เอาเลย
ใช่
เสร็จแล้ว
เฮ็ดอิหยัง
แกงพริกไงใส่พริกนะร้อนเหรอ
ได้
ร้อนหรือลูกโดด
ไปใส่อันนั้นน้ำปลาเจ้าเนี่ย เอาน้ำปลาเจ้าใส่ มันมีพริกเด้ ใส่พริกหลายๆ <laughs> เอาพริกลงแล้วก็
แซ่บเลยพี่น้องเลย เขาไม่ค่อยกินน้ำหลายเขาเลยไม่ค่อยอยากปานใด เขาไปเจอบักพริกน้ำหอมไง
แต่เก่าบักพริกเยอะสุดยอดเลย เดี๋ยวจะกี้มาเฮ็ดงานใหม่ๆเนาะ ไปเฮ็ดงานบ้าน อยากกินข้าวต้มก็ไปต้มกินแล้วเนาะ เฮ็ดงานบ้านใหม่ๆเนาะ ลวกไข่นี่แหละ กินกับซอสนี่แซ่บ กินคุมื้อคุมื้อจนเบื่อ บ่แล้ว จิ้ม
จิ้มไก่
ไก่
หั่นลูกไก่ให้ดู
บ่แซ่บครับผม เอาเลย
อยากรู้ต้องหั่นลูกให้ดู
กินจนแซ่บแบบคุณได้ใหม่ๆเลย ได้เข้ามากรุงเทพฯใหม่ๆ ครับผม
อ้างคนนะเธอ อ้างข่อย ไม่อ้างข่อย
แซ่บอีหลีแซ่บ
ไม่อ้างข่อย
มันจะว่าจะบ่อยากเนาะ
อ้างข่อยอยากให้มันนะ ถ่ายคลิปก่อนแต่ว่า
หิวครับ บ่ต้องใช้ผู้ชาย ก็ไม่หิวเนาะ
จานใหญ่มาเลยพี่น้องเอ้ย ข่อยกินได้แค่สองคำสามคำเอง
เนี่ย
ส่วนที่เหลือมันจัดคนเดียวเลย แสดงว่ามันหิว พอลงมาก็นั่งกินขนมอยู่จ้า ป้าป้าไว้เลยพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่
ยังบ่ได้กินจักบาทเลยนะทุกคนเนาะ สุดท้ายครับผม โอ้ย บ่แล้ว
หลาย
แซ่บ
แซ่บบ่ เกลี้ยงตับเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บเบิกละอังเลยอะ
บ่ได้ล้างจานดอกครับผม แซ่บ
บะหมี่เกี๊ยว
โอเคเนาะทุกคน พวกเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวครับผม นี่ก็เลยจัดซะจานแบนเลยครับผม
เกลี้ยงกิ๊บเลยจ้ะ
เกลี้ยงกิ๊บครับผม โอเคเนาะทุกคน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับผม เป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆเด้อครับผม
สวัสดี
กดกระดิ่งด้วยนะครับผม บ๊ายบาย